ทุกคน ทุเรียนทั้งนั้นเลยทุกคน ใกล้กับดุสิตาลัยมีสวนทุเรียนแม่บานเย็นเดินมา แต่เราปั่นจักรยานมาแล้วปรากฏว่าจะไปชาบูชาบูนางในตรงเนี้ยค่ะปากช่อง เจอสวนทุเรียนของแม่บานเย็นเรารีบเข้ามาเลยทุกคนเนี่ย แต่ละต้นแต่ละต้นก็มีการจับจองกันแล้วทุกคน นี่ฮะ นี่ก็ปลูกต้นเล็กๆ เดี๋ยวเราต้องขอเขามาสักต้นหนึ่งได้ไหม ก็ขอเขาอะทุกคน ว้ายดูสิทุกคนนี่เขาบอกกลางเดือนกรกฎาถึงจะสุกนะ ตอนนี้ยังไม่สุกทุกคนดูสิ เต็มเลยทุกคนจ๋า บางต้นก็มีคนจับจองแล้วทุกคน เดี๋ยวเราขอเขาดีกว่า น่ารักมากเลยนะ ต้นแบบนี้ดูสิออกลูกออกผล ว้ายทุกคน นี่ฮะเดี๋ยวจะเดินไปฮะ เจอแต่ลูกทุเรียนทุกคนดูสิ ว้ายดูสิต้นทุเรียนทั้งนั้นเลยทุกคนนี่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 อันนี้เหมาต้นแล้วฮะโรงพยาบาลกรุงเทพเหมา นี่ฮะ นี่เขาเหมาหมดแล้วฮะนี่เขาเหมาหมดแล้วทุกคนนี่ลูกเล็ก ๆ นี่ลูกเล็ก ๆ ทุกคนนะฮะนี่ลูกเล็กๆค่ะนี่ฮะโอ้ดูต้นแต่ละต้นนะดกๆทั้งนั้นเลยทุกคน นี่ ไม่ต้องพอสกล้องนะจะได้เห็นตาลายหน่อยนะทุกคนดูต้นนี้ดกมากอันนี้ก็เหมาแล้วค่ะ มีป้ายเหมาเอาไว้นะฮะนี่ไม่ไกลจากดุสิตาลัยรีสอร์ทปากช่องใกล้กับวัดวชิราลงกรณ์ทุกคน โอ้ยใครมาเที่ยวดุสิตาลัยคุ้มเลยมาสวนทุเรียนนี้เลยนะทุกคน ดีดูสิทุกคนจ้ะนี่ฮะเจ้าของเป็นคนอีสานหรือเปล่าพูดเว้าอีสานเก่งเก่งทุกคนดูสินี่ฮะมีคนโทรมาสั่งมาเหมามาจองกันนะฮะ
ได้เลยไงผมบอกเลย add ไลน์เบอร์นี้เลย
รถมากเลยทุกคน โอ้ดูสิตัว
เออจะได้โทรได้ส่งรูปไปให้เบิ้งโอเคครับผม ครับ
งดงาม เดี๋ยวผมโปรโมทให้ใน YouTube ช่องผม อย่าลืมเข้าไปดูด้วยนะ ช่องผมอะเดี๋ยวผมจดชื่อช่องให้ นี่ฮะทุกคน นี่จ้ะเจ้าของบอกว่าไม่ต้องโปรโมทให้ฉัน ฉันดังอยู่แล้ว <laughs> นี่ฮะทุกคน จองอันนี้ป้ายจองอะทุกคน ดูสิ หันไปทางไหนก็มีแต่ลูกทั้งนั้นเลยทุกคน นี่นะคะ ดูสิมีที่นั่งด้วยทุกคน นั่งชมไร่มันสำปะหลัง ตรงนี้จะเป็นดิน ดินเขาจะออกแดงๆเนาะนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ถ้าเกิดเราสนิทกับเขาเนาะเราจะขอมาปลูกไว้สักต้นหนึ่ง แต่ดูท่าทางเขาจะไม่ค่อยอยากจะสนิทกับเราเท่าไหร่ไง นะฮะ ใช่ไหมล่ะ นี่ฮะ หายากเนาะมิตรแท้ที่แบบว่าขอทุเรียนมาปลูกไปสักต้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่ดินของเขาอย่างเงี้ยดูสิอย่างต้นเล็กๆอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเนี่ยต้นเล็กๆเงี้ย มาปลูกไปสักต้นหนึ่ง4 ปีก็ได้กินแล้วเขาจะให้ไหมอ่ะเพราะว่าเราเข้ามาไม่ได้รู้จักกับเขาอะอยู่ๆใช่ไหมฮะ เราก็ นี่ฮะต้นเล็กๆเห็นไหมขนาดต้นเล็กยังงามดินเขางามไง เดี๋ยวก็ขอซื้อที่เขาหน่อยเนาะ ดีไหมทุกคนไร่หนึ่งสักไร่หนึ่งก็พอ ไปดูคนสวนรดน้ำต้นไม้ดีไหม นี่ฮะ นี่ไม่ไกลจากดุสิตาลัยแล้วก็วัดวชิราลงกรณ์เพราะว่าจริงๆเราปั่นจักรยานกะจะไปกินชาบูชาบูไง รดน้ำเหรอครับ โอ้ยพี่อะมาจะไปกินชาบูชาบูนางในไงเห็นป้ายรีบเลี้ยวเข้ามาเลยทำไมดกอย่างเงี้ยนี่
ได้เลยได้เลย
เจ้าของหรือว่าใครฮะเนี่ย
จ้ะ
เจ้าของเลยเหรอโอ้ยทำไมโชคดีอย่างนี้นี่คือดินไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอดินมันดีอยู่แล้วเหรอครับคุณแม่
ค่ะ
โชคดีมากเลยเนาะ
อืม
นี่ ขออนุญาตได้ไหม
ได้
ขอสักต้นหนึ่งผมมาฝากไว้สักต้นได้ไหมเดี๋ยวผมซื้อมาจริงๆนี่เรื่องจริงขอไหมจะไม่ลืมบุญคุณเลยได้ไหมฮะสักต้นหนึ่งได้ไหมเบียดเบียด
<laughs> โอ้ เอามาฝากปลูกยังไง
ใช่ใช่ได้ไหมฮะนะเดี๋ยวผมซื้อสักต้นขอต้นเดียว
<laughs> นี่ไงรอยเขามาฝากปลูกมีป้ายทั้งนั้นเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไหน
เนี่ยป้ายทั้งนั้นเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อันนี้เขาฝากเหมาเซอร์ไม่คุณแม่จริงๆเดี๋ยวผมเอาพันผมมาจากกรุงเทพไงผมมาพักที่สุดตาสุดดุสิตาลัยอ่ะ
อืมสีตาไหล
ขอสักต้นหนึ่งได้ไหม
ลงตรงไหนพื้นที่ก็ว่างไปหมดเลยแต่ไม่ว่างเลยเนี่ยดูดิ
นี่ไงที่ไงอย่างเงี้ยเดี๋ยวแทรกเอาเนี่ยนี่คุณแม่ปลูกใหม่นี่เพาะเม็ดหรือตอนฮะมาพันอันตัว
ซื้อพันธุ์เข้ามา
พันอะไรคะเนี่ยที่หมอนทองหมดเลยไหมฮะ
อันนี้หลินลับแล
และอันไหนหมอนทอง
นั่นค่ะหมอนทอง
ฝั่งนี้ดูยังไงว่าเป็นหลินลับแล
อันนี้หลิน ใช่ค่ะ
ดูยังไงฮะดูออกยังไง
ลูกมันจะเล็กภูมันจะ
อ่า
เม็ดข้างในมันจะรีบมันจะเป็นภูรีบ
เม็ดจะรีบเนาะแต่เนื้อจะเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่ มันจะไม่มีเม็ด
ทุกคน นี่ผมพักที่ดุสิตาลัย
โอ้
รีสอร์ทสวยๆตรงข้างวัดวชิรานะฮะ
อืม
แล้วก็ผมเข้าไปในวัดผมเห็นมีต้นที่ในหลวงมาปลูกเมื่อ40 ปีที่แล้วประดู่แดงเพิ่งเห็นต้นใหญ่เชียวเมื่อวานเพิ่งไปขึ้นเขาเคยขึ้นไปไหมฮะเขาน้อยอ่ะสวยนะที่มีพระนาคปกอะฮะเนี่ยเห็นทุเรียนโชคดีมากเลย
อืม เอาเลยเลยตามสบายตามสบาย
ได้เลยเนี่ยฮะ
เดินได้เลย
ถ่ายเยอะแล้วเมื่อกี้
อืม
นี่คุณแม่บานเย็นเจ้าของสวนบานเย็นสวนทุเรียนเพราะว่าตอนแรกผมมาใจในตัวเมืองปากช่องผมเห็นวับวับว่ามันมีป้ายชี้ว่าสวนทุเรียนบานเย็นตอนนั้นยังไม่เอะใจว่าจะได้มานะเนี่ยเพราะ
อืม
เป้าหมายของเราคือมาแค่ดุสิตาลัยวัดวชิราลงกรณ์นะ
มาเที่ยวมาเที่ยว โอ้
และปรากฏป้ายอัน
มากันกี่คนแล้วเนี่ย
คนเดียวเลยอ่ะคุณแม่ผมมาคนเดียวเนี่ยยืมจักรยานที่รีสอร์ทเขามี
โอ้ นี่เขาเรียกอะไรเนี่ย เที่ยวคนเดียว
เที่ยวคนเดียวเลยปั่นจักรยานถ่ายไปเลยล่ะเนี่ยฮะ
โอ้ โอ
ทุกค้นดูสิโชคดีมากเลยเนี่ยดุสิตาลัยรีสอร์ทเขาทำให้ผมได้มาเจอดูสิเห็นไหม
อืม
โอ้แต่ลองถ้าเธอไม่มาพักที่นี่ก็ไม่ได้เห็นสวนดีๆแบบนี้ดินดีนะเนี่ย คุณแม่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยเนาะ
มันก็ใส่มากแหละทุเรียนนะถ้าไม่ใส่ไม่ได้ลูกหรอก
ใส่มั่งเนาะ อ๋อ อ๋ออ๋อ
ปุ๋ยเร่งดอกเร่ง
ฮันเดี๋ยวพอผมเอามาลงต้นหนึ่งคุณแม่ไม่ต้องกังวลเรื่องปุ๋ยนะเดี๋ยวผมเอามาให้เองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ได้ได้ลองดูลองดู
นะ โอเคโอเคได้ได้อุ๊ยขอบคุณมากเลยคุณแม่เฮงเฮงเฮงแล้วถ้าเกิดมีที่ดินแบ่งขายเล็กๆสัก3 ตารางวา4 ตารางวาบอกนะคุณแม่แถวนี้อ่ะใกล้ๆกันดินน่าจะดีตรงนี้ก็น่าจะดินคล้ายๆกันเนาะสำปะหลังทำไมเขาไม่ปลูกเหมือนเราอ่ะ เขาปลูกสำปะหลัง
เอ๊ะไม่รู้เขาอ่ะ
เออ แล้วแต่คนชอบอ่ะเนาะบางทีเออทางใครทางมัน
มันอายุมันนานมั้งกว่าจะได้ผล
อืม อ่ะอย่างต้นอย่างเงี้ยขนาดนี้กี่ปีคุณแม่
โอ้ย
เหรอ
สิบกว่าปีแล้วนี่
แต่ว่า
กว่าจะได้อะกว่าจะได้ก็ตั้ง5-6
มันเป็นครั้งแรกนี่กี่ปี
ปี
5-6 ปีเออโอเค
ใช่
ได้ได้เดี๋ยวโพสต์คลิปนี้ต่อนะทุกคนฝากติดตามด้วยนะจ๊ะนี่คือสวนทุเรียนบานเย็นสวนทุเรียนแม่บานเย็นค่ะใกล้กับดุสิตาลัยค่ะทุกคน แล้วก็ใกล้กับวัดวชิราลงกรณ์ใครจะมาเที่ยวแถวนี้อย่าลืมนะแวะมาเที่ยวที่สวนได้เนี่ยมีจับจองกันเยอะเนาะเป็นต้นๆเลยเหรอคุณแม่
ใช่
โอ้ย
เหมาต้นกัน
โอ้ แล้วกิโลเท่าไหร่เนี่ย
160
160เลยเนาะ มันก็เหมือนกับตลาดสิถ้าทำไมไม่ถูกกว่าที่อื่นน่ะมันก็มาซื้อจากในสวน
ก็มันถูกไม่ได้เพราะว่าทุเรียนเราอ่ะเราตัดแก่เราไม่ตัด50 60 70เราไม่ตัดเราตัด 100%เลย
อ่าอ่า อ่าอ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ 90% 95อย่างเงี้ย
อ่าอ่าโอเค
ถ้าใครเขาจะส่งไปให้ลูกให้หลานเขาก็จะเราก็จะตัดให้เขา
อ่าอ่าอ่านึกว่ามีราคาส่ง
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เลยเนาะสดๆเลยราคาสดๆดีๆเลยนี่ฮะ น
เพราะเราค่าทุเรียน
ี่ นี่จองแล้วเห็นไหมจอง
น่าจะ60 70
แล้วลูกๆไปไหนหมดไม่มาช่วยคุณแม่รดน้ำสบายเนาะมีมรดกอีกดูสิทุเรียนเนี่ยอืมโชคดีอะไรอย่างนี้
ลูกเขาไปทำงานกันค่ะ ค่ะ เขาเรียนมาเขาก็ต้องไปทำงานเขาก็ไปทำก่อน
อ่า อ่าอ่าแต่เดี๋ยวก็มาสานต่อแหละเออแล้วลูกกี่คน
ใช่
ผู้หญิงผู้ชาย
หญิง
หญิงหนึ่งชายหนึ่งเลยมีครอบครัวยัง
มีแล้ว
แต่งงานหมดแล้ว
ใช่
อ๋อสบายแล้วที่หลานเหลืนทีนี้ก็หลานก็ได้ภูมิใจต่ออีกเอาดูสิ ขออีกสักคนไหมแล้วเขาเรียกบุญธรรมเนี่ยมาช่วยทำสวนให้ มาช่วยทำสวนแต่พูดแต่เดี๋ยวผมจะเอามาต้นหนึ่งก่อนมาฝากคุณแม่นะ
ลองดูลองดู
จะลืมได้ได้โอเคขอบคุณมากเลยเห็นไหม
ทุเรียนมันปลูกยากนะโดยมาก
ปากช่องฮะ ปลูกยากไม่แต่มันได้ดินดีตรงนี้ไงอยู่กับเพื่อนๆอย่างนี้
อันนี้ก็ยังปลูกตายบ้างขนาดต้นที่โตๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยยังยืนต้นตายนะ
ยังยืนต้นตายมันเป็นเพราะอะไรโรคเหรอ
น่าจะเป็นโรคของเขาที่มันตาม
แมลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ที่กิ่งพันธุ์เข้ามา
อ๋อ
พออายุเยอะแล้วมันก็
ก็ต้องไปบ้างแหละ ใช่ไหมเกิดแก่เจ็บตายทุเรียนมันก็ต้องมีเนาะ
เรายังจะตาย
เออเจ็บไข้ได้ป่วยโอ้คุณแม่แข็งแรงอยู่เลยดูสินี่ อันนี้สวยนี่เท่าไหร่เนี่ยอายุตอนนี้อะไรเนี่ยประมาณ
อันนี้กระดุม
อายุเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ3 ปี
3 ปีอู้ทำไมต้นยังเล็กอ่ะ3 ปี
ใช่ดิมันเป็นโรคน่ะอันนี้มันปลูกคู่กันไหนแม่น่ะต้นนั้นน่ะโตกว่าอีก
อันนี้หนาขึ้นหนาขึ้น โอเคทุกคน
เป็นกิ่งพันธุ์ของเขา
อ๋อ แล้วดั้งเดิมเลยคุณแม่มาเนี่ยคิดถึงทุเรียนเลยแรก ๆ เลยไหม
อุ้ยที่แรกก็ปลูกอันนี้ปลูกแก้วมังกร
อ๋อ
นี่มันพื้นที่มันว่างแล้วก็สับหว่างแล้วก็เอาทุเรียนมาใส่
ก็กลายเป็นทุเรียนนั่นเลยเนาะ
ใช่พอเราเอาแก้วมังกรออกก็กลายเป็นทุเรียน
โอ้เห็นไหมโชคดี
ต่อยอดกัน
ผลไม้ทองทองคำโอ้ราคาไม่มีตกค่ะ